ที่จะให้หลวงปู่ทำชั่วเหมือนหมู่หลวงปู่ไม่ทำนะ อย่ามายุแยงตะแกงรั่วหาเรื่องที่จะให้เรานี่ หล่นลงไปทำชั่วเหมือนกับหมู่ไม่มีทางอ่ะ ตายไปข้างหนึ่งก็คือจบนั่น ถ้าให้หลวงปู่ทำชั่วหลวงปู่ขอตายไงที่พูดนี่ ไม่มีคำว่าที่จะหลวงปู่หลวงปู่หลวงตาหลวงนี้จะกลับลงไปทำชั่วอีก ไม่มีคำว่า จะสอนลูกศิษย์ลูกหาให้ตกทุกข์ได้ยากตกกรรมลำบากอีกไม่มีทาง สอนในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นโน่นไปโน่นสอนในทางสุคติภูมิ นี่สอนจากนี่ จากสุคติภูมิที่เป็นมนุษย์สมบัตินี่พอทำได้ ไม่อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาตกทุกข์ได้ยากตกกรรมลำบากที่จะเป็นสัตว์เดรัจฉานต่อไป จริงไม่สอนให้ไหว้พญาครุฑพญานาค ไม่สอนให้ไหว้ภูตผีปีศาจ สอนให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทำบุญในพระพุทธศาสนากับครูบาอาจารย์ผู้ทรงธรรมทรงวินัย เพื่อสุคติภูมิที่ดี ที่เลิศที่ประเสริฐ เวลาตายปั๊บก็จะได้ยึดบุญกุศลตนนี้ เข้าสู่สุคติภูมิแม้ยังเดินออกจาก มนุษย์สมบัติไม่ได้ก็ยังอยู่ในพื้นมนุษย์สมบัติก็ยังดี ทำบุญทำกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็เข้าสู่สุคติภูมิสูงขึ้นไปก็เป็นสวรรค์สมบัติ ภูมิสมบัติคือได้ฌานได้ญาณและก็นิพพานสมบัติเป็นที่หมาย ไปตามนั้น เพราะนี่คือการสอนในอนุบุพพิกถาห้า ทานศีลสวรรค์ โทษแห่งการ ที่อยู่ในพวกกาม แล้วอานิสงส์ในการออกจากกาม สอนอย่างละเอียดละออ สอนขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นข้นวิชา สอนตามธรรมตามวินัยนั้นๆเจ้าอะไรมาสอนกันแล้วพ่อครูอาจารย์ถ้าไม่เอาหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาสอน หรือพวกท่านทั้งหลายเป็นผู้วิเศษกันอย่างนั้นเหรอ คนนี้ก็วิเศษทำกำลังของขลังขายแล้ว คนนี้ก็วิเศษ หาเรื่องหาราวพระลูกพระหลานพระเล็กพระน้อยที่เอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่แล้ว กินปูนร้อนท้องก็มีเพราะว่าตัวเองเป็นพระไม่ดี ทำผิดทุกสิ่งทุกอย่าง เลยหาเรื่องกบเกลื่อนหลักธรรมหลักวินัย ยกตัวเองขึ้นว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ ทำอะไรก็ถูกหมดเหมือนที่เราไปภาคเหนือปีนั้น ผมเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่นะเห็นไหมล่ะพูดกับเรานั้น ทำอะไรก็ไม่ผิด ใช่ที่ ทิฏฐิมานะของพวกเธอ แต่ไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้เกี่ยวอะ ไม่มีคำว่าพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ตัวนี้ที่มีพรรษามาก และมียศถาบรรดาศักดิ์พระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ของพระพุทธเจ้าก็คือนี่ พระผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงมรรคทรงผล ยิ่งเป็นพระอรหันต์นี้เลพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่แท้ สมควรเหมาะสม ที่จะเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาเหมือนพระมหากัสสปะเถระเจ้า เห็นไหมล่ะ เวลาพระเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพาน นี้เลยพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ทั้งที่มีพระที่บวชก่อนพระ มหากัสสปะเถระเจ้าไม่ใช่ธรรมดาแต่ยกพระมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นองค์ประธานเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ที่เรานะลูกนะ เราจะปล่อยให้ บุญกุศลของพวกเราที่ได้กระทำในพระพุทธศาสนาล่วงไปอย่างนั้นเลย จะให้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกมหาโจรปล้นศาสนาขนเงินขนทองออกไปเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวลูก น่าจะเป็นบุญเป็นกุศลก็เป็นบาปอกุศลแทน ก็ช่างเถอะผมก็ได้ทำบุญแล้ว เขาจะไปไหนก็เรื่องของเขาอันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะลูกนะ ถ้าเขาฆ่าพ่อเราแล้วลูก นั่นถ้าเขาฆ่าพ่อเขาเขาฆ่าพ่อเราล่ะเราจะไม่เข้าไปช่วยเหลือปล่อยให้ปล่อยให้เขาฆ่าพ่อเรา ไม่สมควรเลย